ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น ROX PUBG Call of Duty และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาถูกพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up เพจรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วง สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่ในเกม FIFA Online 4 นะครับผมกับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่นะครับผม 22 TOTY All Best นะครับผมก็มาเรียบร้อยนะครับสำหรับนักเตะ Team of the Year ในปีนี้นะครับกับเกม FIFA Online 4 นะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวเทพเทพมาเพียบครับ stat อย่างเถื่อนครับแต่ละตัวครับนี่ก็ที่เห็นในรูปเลยครับที่เห็นในกราฟิกนี้เลยครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้110เมสซี่110เอ็มบัปเป้110กองเต้109แต่ละตัวต้องบอกว่าเถื่อนมากครับเถื่อนมากครับก็มีกิจกรรมมาให้เล่นกันนะครับผมก็จะมีรูปแบบที่ 1 กับรูปแบบที่ 2 อีกเช่นเคยนะครับผมก็จะได้ตั๋วแตกต่างกันได้ของข้างในแตกต่างกันนะครับผมแล้วก็ เอาตั๋วทองคำมาสุ่มกล่องอีกทีนึงใช่ไหมในกล่องก็จะมีของต่างๆนานาครับลุ้น TY ครับแล้วก็กิจกรรม รับรางวัลผู้จัดการครับผมนะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวเริ่มที่ อันนี้จะเราเอา 6,000 ก่อนแล้วกันครับแบ่งเป็น2คลิปเหมือนเดิมกับ 6,000 ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่ออีก 4,000 ให้ครบหมื่นคลิปถัดไปครับเดี๋ยวสตาร์ทที่ 6,000 ก่อนชิมลางกันชิมลางกันครับจัดไป 6,000 เนาะๆเอาให้ยับ ยืนยันการแลกครับผมยืนยันสิจ้ายืนยันยืนยันนอนยันนั่งยันครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับธรรมเนียมช่องของเราครับผมนะกดทีละ100เหรียญครับทั้งหมด100เหรียญ ใช้กดทีละ100ครั้งทั้งหมด2เหรียญครับรวมเป็น200เหรียญนั่นแหละ 2,000 บาทครับให้กดทีละ 2,000 ครับ ขอเนี้ย <laughs> TY All Pack ครับแล้วขอตัวเยอะๆจัดไป พึ่ม หมุนหมุนได้ 1,000M แล้วก็โอ้โหได้47ตั๋วครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้อันนี้109ครับแล้วก็ลุ้น TY อะไรวะ <laughs> อันนี้ลุ้นไอคอนลุ้น TY แล้วก็อีกหลายปีเลยครับคะร้อยครับแต่ได้เงิน M เพียบเลยนะ ได้เงิน M เพียบเลยครับ ครั้งแรกเราได้47ตั๋วเดี๋ยวเราลองทฤษฎี 2,000 บาทอีกครั้งหนึ่งว่าตั๋วมันจะได้เท่าเดิมไหม จัดไป พึบ หมุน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  บวก5ถึงบวก7ได้46ตั๋วก็ได้เท่าเดิมนะ ได้เท่าเดิมครับผม ทีหนึ่งแล้วกัน ไป หมดพอดี 6,000 โอ้ได้อันเดิมเลยเฮีย96บวก5ถึงบวก7ครับ ได้มา2อันได้41ตัวโอเคเราไม่ได้ TY ว่ะเราไม่ได้การันตี TY ครับ ไม่เป็นไรแต่เรามี134ไอ้นี่หรือเรามี134ตั๋วเดี๋ยวรับของรางวัลผู้จัดการก่อนเดี๋ยวลืมครับ โอเคเอามามันก็ไม่มีเนาะมันก็ไม่มีการันตี TY ให้เลยครับแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารับของรางวัลผู้จัดการแล้วเรามาลุยนี้กัน ทีละ9ครั้งไปเลยไป134ตัวกดไปรัวๆเลยครับรัวๆเลยไปอุ้ย TY nominate ไอ้เหี้ย อุ้ย TY nominate เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างวะ มี TY nominate TNO โหอยากได้ TY all pack อะไป อยากได้ TY all โห 2,000M ไป ไอคอน TY all TN TY all <laughs> ไป โอ้โหไป นอมินีทั้งนั้นเลยไป นอมินีอีกแล้วไป ไป ไม่มีวะไป ไม่มีวะไป หมด หมดครับไม่ได้ TY ไม่ได้ TY อเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเซ็งว่ะ ไม่เป็นไรเราอาจจะมีโชคเปิดในซองปกติก็ได้ครับไปเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลครับผมไป แล้วก่อนที่เราจะไปรับของรางวัลครับผมอย่าลืมนะครับมีโปรแลกเชลด้วยนะโคตรคุ้มเลยครับผมแลกอันนี้ 300,000 นะครับได้ไอคอนโออ103ครับผมแล้วก็บวก6ถึงบวก8เลยนะได้ของเพียบเลยครับผมคูปองลดภาษี30ชิ้นแล้วก็ถ้าเราแลกถึง 300,000 เนี่ยเราจะได้ของแถมมาอีกเพียบเลยครับใครที่แลกเชลก็อย่าลืมด้วยแล้วกันอย่าลืมมากดรับตรงนี้ด้วยนะครับใครที่แลกเชลในช่วง TY นะบอกเลยว่าของเป็นของ TY ตรุษจีนนะผมโคตรคุ้มครับผมอย่าลืมมากดรับด้วยแล้วกันครับผม โอเคครับผมก็ไปรับเงินรับของรางวัลมาแล้วนะตอนแรกมี697 6 9 7 2 7 2 7 7 2 5 7 2ก็ได้มาเกือบ 30,000 28,000 28,000เป็นไงคณิตคิดไวไหมกู 28,000ครับผมก็ได้แพ็คมาเพียบเลยครับมีแพ็คอะไรบ้างเนี่ยโหอันนี้ก็ลุ้น TY ได้นะอันนี้ก็ลุ้น TY ได้แต่ว่า อันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเปิดทีหลังแล้วกันถ้าแม่งมีแบบว้าวๆหลุดมาเดี๋ยวจะตัดมาเป็น ตัดมาลงช่วงท้ายแบบหลังจบแล้วกันนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเปิดเฉพาะอันที่มันโดดเด่นแล้วกันครับอันนี้บวก1ถึงบวก5ข้ามไป2อันนี้ข้ามไปเดี๋ยวเราเริ่มที่ โอ้บวก5ถึงบวก7การันตีบวก8โอเคมีเยอะอยู่ครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ100ขึ้นไป ไม่เอาดีกว่าเอา96ก่อนดีกว่า96 98เอา96ก่อน ไปลุยเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาครับไป18ชิ้นไป multi-class ซื้อ วิ่งมาเอ้ย TYN ว่าอังกฤษเหรอเมสันเมาส์ครับ TY nominate ครับ 5,390M เลยเหรอว้าว ว้าวอันนี้ถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย ถือว่าโชคดีนะครับโอเคมาแล้วหนึ่งครับไป ขอ TY หน่อยขอ TY TY แท้ วิ่งมาโอ้โหไอ้เหี้ยเบอร์4ครับโอเคข้ามเลยแล้วกันโรนัลคูมัน 300M ครับ98อันนี้มา98ครับ2ชิ้นไป TY อันนี้ลุ้นได้มี4ปีเอง TY มา please โอ้โห ไอตูดบึกเอ้ยญี่ปุ่นไปคางาวะ2ชิ้นเปิดไปเลยไม่ได้เหรอครับ <laughs> เปิดไปเลย วิ่งมาโอเคบาโลเตลีครับ อะไรไม่เป็นไร อันนี้26ชิ้นเหรอ เอา อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน100ใช่ไหมอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ26ชิ้น ลุ้นไอคอนลุ้น TY ตอนนี้กูไม่อยากได้แล้วไอคอนเอา TY มาจัดไป10ครับผมไป TY มา <laughs> ไม่เอาแล้วไอคอน วิ่งมาเฮ้ย TY ว่ะ TYN เหรอ บราซิลเหรอใครว่าเฟบินโยเหรอเห็นหนวด โยครับ101 PG มิลานสกิเนียไป อ๋อ TY แท้ TY แท้ โอ้โห อีก6ชิ้น จะมีไหมเนาะ TY แท้ TY แท้ วิ่งมา เบอร์23สเปนไข่วะ แต่นี้โอโมครับโอ เคได้เดโก้เชลซีแล้วโอเค ไปต่อกันที่ ไล่ไปเลยแล้วกันครับอันนี้ครับ103 103ไอคอนกับ TY 103ทีละชิ้นแล้วกัน เปิดแม็กไปทีเดียวไป <laughs> รับลีรับไหลไปทีเดียวเลย วิ่งมาโอ้โห TYN ว่า อาร์เจนตินา CB โอโรเมโลครับไม่ได้ TY ครับ เป็น TYN หมดเลย4ใบคาเซเมโลโอ้โหเซ็งเลย <laughs> อันนี้ TYN 102ครับไป โอ้โห TYN ขอพี่โดแล้วกัน วิ่งมา เบอร์เท่าไหร่วะน่ะ โปรตุเกสบูโน่ไฟแนนซ์ครับผม โอเคบูโน่ไฟแนนซ์ก็โอเคนะ 5,300M ครับราคาสูงอยู่บูโน่ไฟแนนซ์ครับ แล้วก็ได้ไอคอนลุงเบิร์กด้วยชีวิตกู <laughs> โอเค เอา97อันนี้มายังไงวะเนี่ย97 101มามีใบเดียวเลยครับเปิดเลยไปไอพวกนี้มายังไงวะเนี่ย เปิดทิ้งไปเผื่อได้ TY ครับฟุก ข้ามไม่ได้ข้ามเลยครับเสียเวลา101ไป มันหลุดมาไงวะเนี่ยอย่างละใบอย่างละใบครับ101ไม่ได้ข้ามครับซินเจนโก้ โอ้อะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนวะเนี่ยพวกนี้พวกเศษเศษ ช่างแม่งแล้วกันไม่เปิดแล้วพวกเศษเศษ ไปช่างแม่งข้ามไปครับเดี๋ยวเอาที่มันเน้นๆหน่อยดีกว่า ไอ้บวก5นี่ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะขำๆไป บวก5ครับผม บวก5ครับขอ TY ไป TY มานี่โคตรลั่นเลยนะ TY บวก5เพอร์เจอร์ไอ้กอเฮียเอา BOE ไป <laughs> เพอร์เจอร์ คิดอะไรอยู่ครับถามจริง โอเค102ลุ้น TY ครับ คิดอะไรอยู่ โอ้โหไม่มีว่ะใส่อดว่ะ TY ดูทรงแล้ว หมดแล้วด้วยลุ้น TY เหลืออยู่ซองเดียว <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วเหลืออยู่ซองเดียวครับเหลืออยู่ซองเดียวโอเคบวก3ถึงบวก7โง่ๆก่อนหมดแล้ว <laughs> เหลืออยู่ซองเดียวชีวิต โอ้โหฟอเตอร์ เอาจริงๆเอาจริงๆนี่ยับเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ TY เลยได้ TYN มา2ตัวครับ โอเคเบอร์7โปรตุเกสใครว่าโคเรสมานึกว่าโรนัลโด ครับ VTR มีโรนัลโดว่าจำไม่ได้ครับ โอเคบวก5ไป BTB ไปเห็นเผื่อได้สักตัวละ10,000 20,000 M วิ่งมา LH ข้ามเลยครับอิบบา 270M ครับ <laughs> เอาจริงนี่กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย จะหมดแล้วเดี๋ยว TYN เดี๋ยวเก็บไว้แล้วก็อันนี้ครับไป7ไป3ซองเปิดไปเลยครับทีเดียวบวก5ถึงบวก7โอ้โหปฏิชิโอข้ามเลยครับ GK 6ถึงบวก8 3อัน95 96 96เอาบวก6ถึงบวก8ก่อน เอา95ก่อนไป95ครับ ไอ้บวก3ถึงบวก8เลยโอ้โหใจคอ BTR บวกเท่าไหร่เบอร์14บวกเท่าไหร่แค่นั้นแหละสเปน แม่งไม่เก่งด้วย บวก7เหรอก็ยังดีวะกำขี้ดีกว่ากำขี้ครับ96บวก5ถึงบวก8ครับ ไป <laughs> สิ้นหวัง สิ้นหวังสุดๆ VTR ลาลาน่าอุ้ย 12,800M ครับลาลาน่าครับโอเคใช้ได้ผมเผลอกด skip ไป นี่2ซองเหรอบวก6ถึงบวก8เปิดแป้งไปเลยทีเดียวไป BTB กับตันก็ได้ EBS ก็ยังดีครับ วิ่งมาโอ้โหอันซุง ซาดิโอมาเน่บวก8โอ้โห CDM โอ้โหไอ้ซากานาเกครับ บวก8ครับ จริงๆก็ไม่แย่หรอกนะ 13,000M ก็ไม่แย่หรอกครับ มา เหลือแต่เดือดๆแล้วครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแอบเปิดนอกรอบเดี๋ยวเราจะเปิด TYN แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์สุดท้ายครับผม อันนี้ได้ลุ้น TY แต่มี BTB ด้วยน่าจะออก BTB แต่ก็พอหวังได้เอา TYN ก่อน TYN นี่ขอทีละชิ้นแล้วกันครับทีละชิ้นแล้วกันขอพี่โด CR7 ไป พี่โดซอนทึงมินอะไรเงี้ยน่าจะแพงครับ TYN วิ่งมา กว่าฝรั่งเศส ดิมิทรีพาเยตครับผมข้ามไปที่2วิ่งมาเบอร์ แคนาดาฟอง โจนาธานเดวิด 500M โอ้สภาพแต่ละตัว <laughs> สมกับเป็น NO จริงๆวิ่งมาน่าจะตัวเดิมปะปาเย็ดโอเคไป <laughs> วิ่งมา เบอร์47เลยเหรอเบอร์เยอะจังใครไม่รู้ไป <laughs> สภาพ ปะโท วิ่งมา ตัวเดิมปาเย็ดไป <laughs> สองซองสุดท้าย วิ่งมา เบอร์30กว่าเยอรมนีใครไม่รู้ครับไปกินเถอะครับ โอ้โห ตกจัด สุดท้ายครับ วิ่งมาเฮ้ยเบอร์เลขน้อยสเปนเหรอเจอหลาดโมเรโน่ครับแต่ละตัวชีวิต โอเค สองซองสุดท้ายเอานี้ก่อนแล้วกัน กูขอเหอะ TY บวก1ก็ได้ไม่ว่าเลยที่ขอ TY บวก1ก็ได้ไม่ว่ากันครับ กดตรงสระอีครับ จัดไป กดตรงสระอี YN ก็ยังดีวะเบอร์4สกีเนียขอบวก5เลยกันสกีเนีย บวก1 <laughs> ฮาวอะ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ฮาว สุดท้ายครับยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกด subscribe เดี๋ยวมาแก้มือแน่นอนเดี๋ยวอีกซองถัดไปได้การันตี TY แล้วเดี๋ยวมาแก้มือแน่นอนครับส่งท้ายไปด้วยแพ็คนี้แล้วกันนะ VTR BOE LH ปีฮอตบวก8ครับ Hot VTR BU จัดไปขอลั่นๆมึงต้องแบกแล้วล่ะคลิปนี้แตกจัดจัด กดตรงสระอีครับ สระอี VTR ขอบวก8เถอะถ้า VTR โหใครวะเนี่ย พลล้อบบวก8อยู่แล้วแหละเฮียกูขอบวก8อะไรมันบวก8อยู่แล้ว <laughs> หมายถึงว่าขอตัวดีๆ <laughs> จะขอยังผิดอ่ะ ก็ตามนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันครับ ละเอียดเหมือนกันนะหลังๆวันนี้ผมเปิดกิจนี่แตกแล้วแตกอีกครับโอเคครับเราได้เงินมาทั้งหมด 28,000M ครับบวกอันนี้อีก 12,000 เป็น 30,000 40,000 ครับ 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 ได้มา 80,000 ได้ประมาณตีกลมๆประมาณ 90,000M ยังมีไม่ได้เปิดอีกครับ ราวๆครับตอนนี้เราได้ 90,000M ครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิด ไอ้พวกที่มันได้ลุ้น TY ครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดแล้วถ้ามีไฮไลท์มาเดี๋ยวตัดลงในช่วงท้ายครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวขอลาไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมหวังว่าจะมีต่อในช่วงท้ายนะ <laughs> ถ้ามีไฮไลท์ขอบคุณครับผมขอบคุณครับไปเจอกันคลิปหน้าแก้มือแน่นอนครับจัดไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม TYN อยากได้ TY เอาวะ TYN ครับผมเบอร์เท่าไหร่วะหลุยโซเลสปะเฮ้ยโซเลสน่าจะแพงปะ ได้ตัวเท่าไหร่โซเลส 4,000M ว้าว สวยครับ หลุยซัวหลุยซัว